ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยครับกับช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาแบ่งปันบอนสีนะครับผมสวยๆนะครับผมนะครับ วันนี้นะฮะ เอ่อ เริ่มต้นจาก เอามัน Sunset ก่อนเลยนะครับผมนะครับ Sunset Sky นะครับผมนะครับ Sunset Sky นะครับผมนะครับ หลอดใหม่มาแบบ เข้มข้นเหลือเกินนะครับผมนะครับ คลิปนี้นะครับผมคลิปนี้เอาไป หกร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนะครับ Sunset Sky นะครับผมนะฮะ ด่างเทพๆนะครับผมนะครับ Sunset Sky กระถางหกนะครับแบ่งหนึ่งกระถางนะครับผมนะครับ Sunset Sky นะครับ ครับ ราคา ค่าจัดส่งนะครับห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับท่านที่โอนนะครับ F กี่ต้นก็ได้นะครับผมครับ ต่อมาก็เป็นบอนใบหอกนะครับผมเป็นเอ่อ พุทธไทยสวรรค์นะครับผมนะฮะพุทธไทยสวรรค์นะครับ กระถางแปดนะครับผมนะครับ อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผมกระถางแปดนะครับผมบอนใบหอกนะครับผม หน้าเข้มๆนะครับผมเป็นบอนป้ายนะครับผมนะครับเป็นบอนป้ายนะฮะอันนี้หลอดใหม่นะครับผมนะครับ กระถางนี้ปล่อยอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็ กระถางนี้นะครับผมนะครับ กระถางนี้ก็น้องอยู่ในกระถางหกนะครับผมนะครับ กระถางนี้ได้อยู่ที่เท่าไหร่ดีอะ หน้าเข้มๆนะครับผมนะครับ ป้าย เปิดด่างเปิดป้ายมาแล้วนะครับผมกำลังเก่งเลยนะครับไม้ลงหัวแล้วด้วยนะครับผม ครับเอาไปสองร้อยห้าสิบนะครับผม สองร้อยห้าสิบบาทนะไม้ไซส์ใหญ่แล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวอีกหนึ่งกระถางนะครับผมนะฮะ คู่ฝากกันนะครับไม่รู้ใครเก่งกับใครนะครับอันนี้ใบดกหน่อยนะ ไม่ใช่ อันนั้นก็สามใบหนึ่งหลอดก็กำลังพิ้วเลยนะอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับ กระถางนี้ขอสามร้อยบาทนะครับผมนะครับ นะฮะ ก็ ไม่รู้ขายตามหน้านะครับผมนะฮะแล้วแต่นะครับ อ่าใจอ่อนครับผมเอาไปกระถางละสองร้อยห้าสิบนะครับผมนะฮะใบหอกสวยๆนะครับผม เป็นบอนป้ายนะครับผมนะครับนะ คลิปนี้เทไม้นะนะครับ ต่อมาก็เป็นเอ่อ ไม้ด่างใบหอกกระถางนี้นะฮะ นะครับ โอ้โหเนาะ หลอดใหม่เปิด เปิดสวยยังแรงฮาร์ปเลยนะ
ฝั่งนี้เปิดไหม
ครับกระถางนี้เอาไปอยู่ที่ แหมลองขายดูสองร้อยนะครับผมสองร้อย สองร้อยบาทนะครับผมนะครับอันนี้แม่พันธุ์แล้วนะครับผมนะครับแม่พันธุ์แล้วนะครับผมเป็นบอนใบหอกนะฮะ ครับบอนใบหอกโอ้โหหลอดใหม่นะครับ นะฮะกระถางนี้ขายอยู่ที่ แหมด่างสีทองเริ่มเก่า เอาไปห้าร้อยห้าสิบนะครับกระถางแปดนะครับผมนะครับ กระถางนี้ก็ปล่อยอยู่ที่ใบหอกนะครับผมนะครับปล่อยอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็ใบหอกนะครับผมนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทใบหอก คือคัดหน้าไม้ให้เลยนะครับผมนะครับสองร้อยห้าสิบบาท นะครับเป็นไม้หน่อทั้งนั้นเลยเนี่ย ครับเนี่ยครับผมนะครับ กระถางละห้าสิบบาทเอ๊ะ กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมไม้ไซส์ใหญ่แล้วครับผมนะครับ ดูนะครับเป็นวอนป้ายนะครับผมนะฮะ กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม อยู่ที่ชื่นชอบแบบต้นไหนนะครับ ต้นที่หนึ่งต้นที่สองต้นที่สามต้นที่นะครับ สามต้นนะครับกระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่ะนาวิกยังเหลืออีกต้นนะครับผมนะครับนาวิกนะครับผมนาวิกสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ฝากต้นนี้หน่อยนะครับผมนะครับโคตรถูกเลยครับห้าร้อยห้าสิบนะครับผมผมซื้อมาแปดร้อยห้าสิบนะ ขาย คือ อ่ะเดี๋ยวมาตรงนี้เลยครับเตรียมเตรียมไว้ให้นะครับอ่ะไม้ป้ายป้าย แดงดำนะครับผมนะครับแดงดำนะครับ พร้อมหน่อนะครับผมพร้อมหน่อหน่อก็ด่างเทพเลยนะครับผมนะครับป้ายแดงดำนะครับ เสียใบเสียดายใบที่ทิ้งไปนะครับ ฮาฟครึ่งเลยนะครับ ป้ายแดงนะครับผม ตอนนี้ก็เอาตามนี้แหละครับผมนะครับ นะครับกระถางนี้นะฮะ ก็ มีหน่อแล้วนะครับผมหน่อ ด่างสวยซะด้วยนะครับผมครับคุ้มๆครับผม ครับกระถางนี้ได้เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะฮะเอาไปทำจำนวนเลยนะครับใบหอกแดงดำนะครับผมกระถางนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผมเป็นลูกของเพชรเจ็ดสีนะครับผม เป็นลูกของเพชรเจ็ดสีนะฮะอันนี้งานหัวลูกค้า งานหัวครับ ขออยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะฮะไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ ไม้เมล็ดนะครับหลอดใหม่นี่ ด่างดีเหลือเกินนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะฮะน้องอยู่ในกระถางห้า จุดห้าครับผม ต่อมาก็ไม้เมล็ดนะครับผมอันนี้เป็นแยกหน่อนะครับผมนะครับ ไม้เมล็ดนะฮะแยกหน่อนะครับกระถางนี้ให้อยู่ที่ หกสิบบาทนะครับผมไม้เมล็ด ด่างขี้เละขี้เละครับผมนะฮะให้หกสิบบาท อ่ะเดี๋ยวมาดูบอนใบไผ่กันนะครับผมนะครับใบไผ่ ไผ่ด่างแบบนี้นะครับผมนะครับ ไผ่เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีคนเอามาขาย จะเก็บกันนะฮะเพราะว่ามันเป็นไม้ที่คลาสสิกครับผมนะฮะ ว่าไปนู่น นะเพราะว่าไม้จะไม่สูงนะครับผมไม่สูงถึงฟุตนะครับผมแล้วก็อยู่ที่ใบยาวใบสั้นแล้วก็เล่นสีกันนะครับผม อ่าอาจจะแตกต่างจากบอนใบหอกซะหน่อยไผ่ก็คือไผ่นะครับนะฮะ ก็บางครั้งไผ่ก็เพี้ยนนะครับผมมีสะโพกเป็นหอกซะงั้นนะฮะ ไม้บางทีไม้เมล็ดยังไม่ค่อยนิ่งนะครับผมอันนี้เป็นไผ่ด่างนะฮะอันนี้เป็นต้นแม่ครับผมให้ดูต้นแม่นะครับต้นแม่ขี้เหร่กับต้นลูกอ่ะเดี๋ยวมาดูต้นลูกนะครับผม ต้นลูกเขาเรียกหน่อครับผมหน่อของหน่อของต้นนี้นะครับผมนะขอ present หน่อยนะครับนะอยากให้ได้ไปนะครับผมนะฮะพ่อค้าปล่อยนะครับผมดูนะฮะดูเนื้อด่างนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับหน่อนี้นะครับหน่อนี้ได้ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ นะ หน่อนี้นะครับสองหน่อนะครับผมเอ่อสองร้อยห้าสิบกับร้อยห้าสิบนะครับผมเป็นลูกของต้นนี้นะครับผมต้นนี้มันหัวมันใหญ่แล้วครับผมนะฮะเดี๋ยวจะทำครับผมเพราะว่าหายากหน่อยไผ่ อ่ะเป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดเป็นบอนป้ายนะลูกค้าครับกระถางนี้ขออยู่ที่ เอาไปเก้าสิบบาทนะครับผมเก้าสิบบาทนะครับผมค่าจัดส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทเหมาเหมานะครับผมนะครับ ก็ ปลายทางก็หกสิบบาทครับผม อันนี้เป็น เป็นสาวนะครับผมสาวนครชัยศรีนะครับ สี่สิบบาทนะครับผมหลอดใหม่มาฮาฟครึ่งเลยนะครับเป็นตัวแผงนะครับผมสาวนครชัยศรีนะครับผมนะฮะ ต่อมาเป็นณเมืองนนท์นะครับผมณเมืองนนท์หน้าสวยๆฉ่ำๆนะครับหวานๆนะครับผม กระถาง ห้าจุดห้า นะครับสามใบหนึ่งหลอดนะครับผมกระถางนี้ไปสี่สิบบาทนะครับถ้าแพงไปคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะครับถ้าแพงไปนะครับผมนะครับอัษฎาวุธให้สี่สิบบาทนะครับผมด่าง คิเละคิเลนะครับผมนะครับสี่สิบบาทนะครับผม ต่อมาก็เป็นเอ่อราศีเมฆนะครับผมราศีเมฆนะครับผม ราศีเมฆหายากนะครับผมไม่ค่อยมีคนทำนะครับมีแต่ราศีตุลนะครับอันนี้เป็นราศีเมฆนะครับผมนะครับกระถางนี้ให้อยู่ที่สายใหญ่แล้วเนาะขอเจ็ดสิบบาทนะครับผมอ๋อเอาไปหกสิบบาทนะครับผม นะครับถ้าถามอีกทีเหลือห้าสิบแน่เลย <laughs> ครับต่อมาก็เป็นบอนใบหอก นะใบหอกใบหอก นะครับผม อ่ะกระถางนี้นะครับผม กระถางนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผมนะครับ เป็นบอนป้ายนะครับผมนะ ป้ายกัดสีนะครับผมนะครับ อุ้ยตัวนี้สวย ใบหอกตัวนี้สวยมากเลยครับ ครับขออยู่ที่สองร้อยบาทนะครับผมสองร้อยบาทนะครับผมพ่อค้าเสียงเบาไปกราบขอประทานอภัยเลยครับผมนะครับ อ่ะ กระถางนี้เป็นเอ่องานกระดูกครับผมใบหอกงานกระดูกเป็นไม้เมล็ดไม่รู้ว่า วันข้างหน้าจะป้ายหรือเปล่านะครับตอนนี้ประมาณนี้นะครับผมปล่อยอยู่ที่เอ่อ หนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับผม จะเอาเก้าสิบเก้าบาทเกรงใจครับผมอ่ะ กระถางนี้ก็เป็นไม้กัดสีแล้วก็เป็นบอนป้ายนะครับผมนะครับ มีอยู่เจ็ดแปดใบอัศบาอัษฎาวุธดึงใบออกหมดเลย นะครับ ก็คุณลูกค้าซื้อไม้ไปเลี้ยงเด็กก็ไปไล่ฟอร์มนะครับผมไม่ใช่หรอกคือใบเบี้ยมัน แดดมันร้อนครับผมนะก็เหลือแต่ใบใหม่ๆไว้ให้นะครับผมนะกระถางนี้ก็เอาไปนะครับบอนใบหอกนะครับผมร้อยห้าสิบบาทนะครับผมร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะไม้ลงหัวแล้วด้วย กระถางนี้ก็ อยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเป็นบอนด่างนะครับผมนะฮะเป็นบอนด่างแล้วก็บอนป้ายนะครับผมนะครับเป็นบอนใบหอกนะครับผมนะ น้องเป็นหน่อด้วยนะครับผมนะครับ หูด่าง ด่างขี้แต่ขี้แต่เลยป้ายสวยซะด้วยต้นนี้ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม กำลังเลี้ยงเลยนะครับผมด่างดีซะด้วย ไม่รู้อ๋อมีเหลืองทองไข่นะครับผมนะครับ ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นลูกของ มณีล้อมเพชรใบหอกนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับเคยขายอยู่สามร้อยหกสิบบาทนะครับผม วันนี้เอาเท่าไหร่ดีเลยนะเหลืออยู่ใบหอกผมผมเหลืออยู่ต้นเดียวมณีล้อมเพชรนะครับผม นะฮะมณีล้อมเพชร คือน้องเป็นบอนป้ายนะครับตอนนี้กำลัง กัดสีนะฮะ บอนหอกมณีล้อมเพชรนะครับผมใบใบหอกเขาเรียกว่าเป็นไม้เมล็ดนะลูกค้านะผสมจากมณีล้อมเพชร ก็ เอาไปสองร้อยห้าสิบนะครับผมท่านที่ได้สามร้อยห้าสิบกราบขอประทานอะไรไปนี้ต้นต้น น่าจะเป็นต้นสุดท้ายของสวนแล้วฮะนะเดี๋ยวจะมีแต่ใบ ใบหอกนะครับอันนี้น่าจะเป็นต้น สุดท้ายสองร้อยห้าสิบนะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็น ตับอสูรนะครับผมนะครับ เป็นบอนใบหอกนะครับ คือก็คนขายเอามาให้ผมนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าอสูรตัวไหนนะครับคุณลูกค้าเอาไปเลี้ยงดูนะฮะเนี่ยมันเปิดเปิดสะโพก เปิดลายออกมาประมาณนี้นะครับใครที่จำเขาได้นะครับผมนะฮะเขาน่าจะเป็นอสูรตัวไหนนะครับเอาไปร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ผมว่าตัวนี้ป้ายแน่เลยนะครับผมร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ต่อมาก็ ไม้เมล็ดของ พุทธชินราชนะครับผสมกับบอนป้ายนะกระถางนี้ นะฮะมีอยู่สองสามกระถางของผมนะครับ เป็นฝักเดียวกับพอเขาเรียกว่า หลวงพ่อพุทธชินราชนะครับผมนะครับ นะ แต่เป็นไม้เมล็ดนะครับผสมจาก บอนป้ายนะครับผมนะครับ ก็เขาว่ามาอย่างนั้นนะผมก็ต้องพูดไปตามนั้นนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับผมได้อยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นะ กระถางนี้ก็ ขออยู่ที่สอง ร้อยบาทนะครับผมตัวนี้กัดสี เหมือนหลวงพ่อพุทธชินราชเอามากๆเลยนะครับผมนะครับ ดูนะฮะ อุ้ย พอ เงือบขึ้นไปก็โดนพระอาทิตย์สะท้อนไม่ได้เห็นความสวยอ่ะกระถางนี้นะครับขอสองร้อยบาทแหมถ้าเอาไปนะคู่กันนะ ตัวนี้เริ่มเปิดป้ายนะร้อยห้าสิบ อ่ะกระถางนี้นะครับผมนะ อุ้ยกระถางนี้เป็นหอกม่วงนะ หอกม่วงเป็นไม้ที่เพชรบูรณ์ชนแดนแล้วเนี่ยครับผม ผสมจากไอ ผสมกับลูกศิษย์ของอาจารย์อาจารย์วิรัตนะครับเป็นไม้ งานกระดูกม่วงนะครับผม ขายสามร้อยห้าสิบไม่ไปขายร้อยห้าสิบนะครับนะ ใบหอกนะครับอันนี้ม่วงมาเลยดูนะ เดี๋ยวดูงานกระดูกอันนี้หลอดล่าสุดนะครับ นะ กระถางนี้นะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับผม มีคนถือที่ เพชรบูรณ์ไม่ค่อยกี่คนแล้วครับนะฮะแบ่งนะครับผมข้ามจังหวัดกันไปนะครับผมแบ่งกันฮะ อ่ะกระถางนี้เป็นบอนป้ายนะครับผมเม็ดสีแบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นหน่อนะลูกค้าเป็นหน่อ เป็นหน่อเป็นหน่อ เนี่ยเขาป้ายอย่างเงี้ยลูกค้า ผมไม่รู้ว่าต้องไปอัดแดดหรือเปล่านะครับก็มาอยู่กับผมได้ประมาณ สองอาทิตย์แล้วครับผมนะครับ ก็หลอดหลอดนี้มานะอ่ะผมแบ่งนะครับกระถางนี้นะครับบอนป้ายนะครับผมแล้วเม็ดสีแบบนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าตระกูล ตระกูลไหนนะหรือมีชื่อก็ไม่รู้ แต่ผมได้มาในนามไม้เมล็ดนะครับผม ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ต่อมากระถางนี้นะฮะเป็นเอ่อ เป็นบอนใบหอกนะอันนี้หลอดล่าสุดประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็นใบเก่าๆของเขานะฮะ ครับประมาณนี้นะฮะกระถางนี้เอาไป ขออยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ อ่ะกระถางนี้นะฮะยุบตัวนะแล้วก็ขึ้นมาใหม่ ตาก่อนเขาเป็นบอนป้ายนะครับผม แล้วยุบตัวไปโดนแดดนะครับผมแล้วเพิ่งขึ้นมาใหม่นะฮะเพิ่งผมเพิ่งไล่ฟอร์มนะครับผม น้องเป็นไม้มีหูนะครับผม เป็น ตอนนั้นเขาสวยมากเลย แต่ตอนเนี้ย ผมเอาเขาเข้าร่ม ความด่างเขาก็เลย หายไป แต่ก็ไปไล่กันใหม่นะครับผมนะ ที่ได้แล้วเกินสี่ร้อยห้าสิบของผม ต้องขาย เอากระถางนี้ขอร้อยแปดสิบบาทนะครับผมนะครับถ้าใครเชื่อผมนะครับผมนะฮะเอาไปร้อยแปดสิบบาทผมซื้อมาสี่ร้อยห้าสิบ เพราะตอนนั้นมันสวยแล้วตอนนี้มันยุบมันยุบแล้วขึ้นมาใหม่นะน้องมีหูทุกใบถ้าเกิดใครชอบบอนใบหอกที่มีหูแล้ว อืนะ อือหือ อย่าไปเลี้ยง ใกล้บ้านใครนะได้ยินหมดแหละ เอ้าเป็นบอนใบ ใบหอกนะครับผมหอกขนนกด่างร้อยห้าสิบบาทนะครับผม อ่ามีมีอีกต้นนึงครับผมอันนี้ต้นใหญ่กว่านะนะครับผม เมื่อกี้ขายไป อันนี้ก็ มาด้วยกันมาด้วยกัน อันนี้รู้สึกว่าจะต้นใหญ่กว่านะครับผม และเม็ดสีโคตรลึกเลย กระดูก กระดูกโคตรดีเลย เป็นบอนป้ายนะครับผม โหอันนี้อันนี้ป้ายหนักเลยหลอดใหม่มาน่า จกตาลูกค้าทั้งนั้น สองร้อยห้าสิบนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทเอาไป อัดแดดนะครับผมแต่อย่าเอาแดดร้อยยี่สิบนะครับ ไม่เหมือนกัน อ่ะพายกระซิบนะครับผมเป็นตัวใหม่ พายกระซิบนะครับผมตัวนี้แบบด่างม่วงนะครับผมนะฮะด่างม่วงนะครับผมกระถางนี้นะครับอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทพายกระซิบนะครับผมนานๆได้เอามานะครับผมเพราะว่าทำยากครับจำนวนมีน้อยครับผมพายกระซิบ <coughs> อันนี้ฝักเดียวกับกระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับผมนะครับใครก็เห็นด้วยนะครับผมเอาไปนะครับผมด่าง กระบองลายทหารนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะเอาไปร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ต่อมากระถางนี้นะเป็นบอนใบหอกโชว์กระดูกนะครับผมนะครับกระถางนี้เอาไป เอาไป เอาไปร้อยยี่สิบบาทนะครับผมนะฮะ กระถางนี้ก็ โอ้โห กระถางนี้ผมซื้อมาแพงนี่ว่ะ นะ กระถางนี้ไม้พันไม้ป้ายแดงดำนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ดูนะครับกำลังเปิดเลยนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมโหใบยาวใบหอกนะฮะ อ่ะ เรนโบว์นะครับผมเรนโบว์เรนโบว์ เรนโบว์ก็ยังคงอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับสองร้อยห้าสิบบาทงานกระดูก งานกัดสีนะครับผมนะครับเรนโบว์นะฮะไม้จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมจากผู้ใด นะครับเจ้าของไม้นะฮะ เอ้าเดี๋ยวมาเรามาพูดถึง present ต้นนี้ดีกว่านะครับผมอยากให้ได้ไปนะครับผม หลอดใหม่ก็ ป้ายม่วงชมพูมาเลย นะอันนี้เป็นหลอดล่าสุดนะครับ อู้ตากแดดนานเนาะแม่กำลัง ครับ ไม้มีสะโพกครับผมนะครับเอาเท่าไหร่ดีอะ สี่ร้อยห้าสิบไม่ไปแน่เลยนะเพราะช่วงนี้หลังสงกรานต์ด้วย ไม่ใช่หลังสงกรานต์นะยังสงกรานต์ยังไม่จบเนาะ สี่ร้อยห้าสิบไม่ไปแน่เลย เอาสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ขาดทุนสักสิบบาทแล้วกัน มาสี่ร้อย ถ้วนแล้วค่าส่งผมก็โดนเจ็ดสิบบาทเหมือนกันต้นนี้นะครับผมนะครับเป็นไม้ F นะลูกค้าไม้ F นะแล้วก็แย่งกันเลยผมได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดใครเห็นด้วยนะครับเอาสามร้อยเก้าสิบนะครับผมนะครับ สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมเป็นบอนใบหอกนะหอกสะโพกนะครับผม น้องเก่งแน่นอนนะครับผมนะครับเชื่อผมตัวนี้นะฮะ สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับนะผมเอามา สี่ร้อยไม่รวมค่าส่ง ค่าส่งก็โดนเจ็ดสิบบาทเหมือนกันฮะ ที่อื่นเขาก็ไลฟ์เขาก็ยังเอาเจ็ดสิบบาทอยู่นะครับ แต่พวกผมก็เอาห้าสิบบาทนะครับผมนะ อันนี้เป็น ใบหอก ด่างกัดสีนะครับผมนะฮะ เป็นเอ่อ ผมได้มาในนามเพิง อะไรนะนาคาอันนี้ไม่ใช่เพิงครับนาคาลุยไฟ ก็ลุยได้แค่นี้นะครับผมอ่ะมันมีหน่อมาแล้วนะลูกค้า กระถางนี้เอาไปขายพร้อมหน่อเลยครับ สองร้อยบาทนะครับผมเอาไป ลุยต่อครับโหมีป้ายมานะแอบป้ายมานะครับผม หลอดล่าสุดครับ ครับกระถางนี้สองร้อยนะครับรวมหน่อนะครับผมสองร้อยรวมหน่อนะครับผม ครับอุ้ยสิบแปดนาทีแล้ว พอก่อนเนาะ ครับวันนี้ ฝากเบอร์โทรหน่อยนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับศูนย์ เก้า สี่นะครับ เจ็ด สอง เก้า สี่ สาม แปด ห้านะครับผมบริการเก็บปลายทางหกสิบบาทนะครับผม นะถ้าท่านใดโอนก็ห้าสิบบาทครับผมนะครับ อืม ครับวันนี้ขอสวัสดีครับผมครับ